ครับเรามาดู เครื่องยนต์โบราณนะครับ ลัตตัน เบอร์ 4ครับ 4 Y ก็ตัวมัน นิดนึง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพิ่ง เริ่มทำใหม่ อันนี้จะเป็น ไฟแบงค์กรมชลครับ ก็จะมีนี่ พวกสลาเวีย 12 แรง 16 แรง ไม่มีพวกลิเตอร์ 8 แรง แบมฟอร์ดครับ นี่เป็นแบมฟอร์ด นี่พวกสลาเวีย 16 แรงครับ ท่อเหล็กหล่อ เหลี่ยมเลย ลิเตอร์ 6 แรง รุ่นแบบ ถังกลมครับ ถังกลมตั้ง อันนี้จะเป็น ชุดเล็กๆครับเป็นสลาเวีย 5 แรง มันไม่มีปลายท่อ ครบทุกตัวครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ รุ่นไม่มีถังครับไม่มีถังติด ยังไม่มีรูเจาะ ถังน้ำมันครับอย่างนี้มันจะมีที่ติดถังน้ำมัน แบบนี้จะไม่มีครับ ก็มาดูที่ชั้นนะฮะ จะเป็นพวก น้ำมันก๊าซครับ มีทั้งพวกญี่ปุ่น กับอเมริกา นี่พวกญี่ปุ่นอยู่แถวบนนะ อันนี้เป็นพวกอเมริกา พวกสุพรรณ สองแรง จะไม่ได้ล้างมันก็ เดิมๆมันก็คักๆอย่างเงี้ยครับ ไม่มีเวลา เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเอามา ให้ดูทีเอามาติดให้ดูทีละตัว ให้เป็นพวกวิทย์ 3แรงครับ อันนี้ก็จะเป็น2แรง วิทย์ อเมริกาเหมือนกัน นี่ดู บิ๊กใหญ่ครับ แบล็คสโตน 31แรงครับ เสียงดุดันมาก ฝุ่นเยอะ ครบๆเลยครับตัวนี้ ไม่ได้ทำสี มากอง2ใบ ดิดแฮมนะครับบริษัทดิดแฮม น่าจะเป็นพวกญี่ปุ่นครับ พวกหม้อกระทุ้ง หม้อกระทุ้งตัวนี้ครับนี่เป็นหม้อหมุนหมดเลย Universal นี่เป็นพวกวอเตอร์